สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอล EFL Cup หรือคาราบาวคัพในรอบที่ 2 กันดีกว่านะฮะ อีก 3 คู่ที่เหลือประจำเช้าวันศุกร์ที่ 18 กันยายน 2020 เริ่มกันที่เบิร์นลีย์ครับเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดใน 90 นาทีไป 1-1 ฮะ ต้องโดนจุดโทษหาผู้ชนะ แล้วก็เป็นเบิร์นลีย์ที่แม่นโทษมากกว่าครับ ชนะไปด้วยสกอร์ 5-4 ด้วยกัน ผ่านเข้าสู่รอบที่ 3 ต่อไป คู่ถัดไปวูฟแฮมตันเบอร์เดอร์แพ้ให้กับสโต๊กซิตี้ 0-1 แล้วก็ปิดท้ายด้วยไบรตันครับถล่มเอาชนะปอร์ตสมัธไป 4-0 ฮะทีมที่ชนะก็ผ่านเข้าสู่รอบที่ 3 ต่อไปเหมือนกันเลย โดยที่โปรแกรมรอบที่ 3 หรือรอบ 32 ทีมครับจะเตะในสัปดาห์หน้านะฮะเริ่มกันที่ คืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ 23 กันยายน ก็จะมีเลตันโอเลียนพบกับสเปอร์ มีวอลเจอเบิร์นลีย์นิวพอร์ตเคาน์ตี้พบกับวัตฟอร์ด เวสต์บรอมครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ด สโต๊กซิตี้เจอจิลลิงแฮม เวสต์แฮมเจอเฮาซิตี้ แล้วก็ลูตันทาวน์พบกับแมนยูไนเต็ด แล้วก็ต่อด้วยคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสที่ 24 กันยายน ก็จะมีเปรสตันนอร์ทเอนด์พบกับไบรตัน เชลซีเจอบาร์นสลีย์ฟลีตวูดทาวน์พบกับทางเอเวอร์ตัน ฟูลแลมเจอเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ เลสเตอร์เจออาร์เซนอล แล้วก็มอร์แคมพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ ก่อนที่จะปิดท้ายกันที่คืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์ที่ 25 กันยายนบริสตอลซิตี้พบแอสตันวิลล่า ลินคอล์นซิตี้ก็จะเจอกับลิเวอร์พูล แล้วก็แมนซิตี้พบกับทางบอร์นมัธนั่นเอง